สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วิกกี้ทนไม่ไหวโพสต์บอกสามีแบบนี้ หลังต้องอยู่ห่างกันข้ามประเทศ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมา ระหว่างพระเอกซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศและภรรยานอกวงการบันเทิงวิกกี้ที่ทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ผ่านอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้หนุ่มเวียร์ได้ไปโกอินเตอร์ร่วมเปิดตัวหนัง thirteen Life ภารกิจช่วยชีวิต สิบสาม หมูป่าที่ แอล เอ สหรัฐอเมริกา ล่าสุดสาววิกกี้ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมทำมือบอกรักแบบลัดฟ้า พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า counting down on your return พร้อมแท็กหาเวียร์และคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ด้วย ซึ่งแปลได้ว่านับถอยหลังการกลับมาของคุณ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ส่งหัวใจให้กันเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ